สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำประสมด้วยสระอีนั่นเองนะคะ แต่สระอีวันนี้เราจะมีวรรณยุกต์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้วรรณยุกต์ที่เราจะใช้ในการประสมคำนะคะ จะเป็นวรรณยุกต์เอกกับวรรณยุกต์โทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับคำที่ประสมด้วยสระอีนะคะ วันนี้นะคะที่เรามีวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้คำที่เราสะกดมีเสียงที่เปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำนี้นะคะที่อ่านว่าทีคำนี้นะคะ อ่านว่าชี้ ถ้าหากว่าไม่มีไม้เอกนะคะ นักเรียนลองฝึกสะกดคำดูสิคะว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไรเดี๋ยวเราไปฝึกสะกดคำพร้อมกันนะคะทอ อี ทีอีกหนึ่งรอบนะคะทอ อี ทีนั่นเอง เมื่อไรที่มีไม้เอกเข้ามานะคะ จากที่เราออกเสียงว่าทีก็จะเสียงเปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเองนะคะทอ อี ทีไม้เอก ที่ อีกหนึ่งรอบนะคะทอ อี ทีไม้เอก ที่นักเรียนได้ยินแล้วใช่ไหมคะว่า เสียงจากเมื่อสักครู่นี้ที่เราออกเสียงว่าทีแต่เมื่อเพิ่มไม้เอกเข้ามา เสียงนี้ก็จะออกเสียงว่าที่นั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองคำนี้นะคะ ถ้าไม่มีไม้โท นักเรียนลองฝึกอ่านสะกดคำให้คุณครูฟังสิคะว่าคำนี้ ออกเสียงว่าอย่างไร นักเรียนลองฝึกอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะว่าถ้าคำนี้ไม่มีไม้โทจะออกเสียงว่าอย่างไรนะคะชอ อี ชี นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะชอ อี ชีเดี๋ยวเราจะเพิ่มวรรณยุกต์โทเข้ามานะคะ หรือที่เราเรียกว่าไม้โท เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำพร้อมกันค่ะ ชอ อี ชี ไม้โท ชี้ ชอ อี ชี ไม้โท ชี้ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำต่อๆ ไปกันนะคะ ขอ อี ขี ไม้เอก ขี่ สอ อี สี ไม้เอก สี่ ปอ อี ปี ไม้เอก ปี่ อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอ อี ขี ไม้เอก ขี่ สอ อี สี ไม้เอก สี่ ปอ อี ปี ไม้เอก ปี่ คอ อี คี ไม้เอก ขี้ ซอ อี ซี ไม้เอก ซี่ พอ อี พี ไม้เอก พี่ อีกหนึ่งรอบนะคะ คอ อี คี ไม้เอก ขี้ ซอ อี ซี ไม้เอก ซี่ พอ อี พี ไม้เอก พี่ นอ อี นี ไม้โท นี้ ยอ อี ยี ไม้โท ยี้ ลอ อี ลี ไม้โท ลี้ อีกหนึ่งรอบนะคะ นอ อี นี ไม้โท นี้ ยอ อี ยี ไม้โท ยี้ ลอ อี ลี ไม้โท ลี้
ลองอ่านประโยค พี่ขี่ม้า อีกหนึ่งรอบนะคะ พี่ขี่ม้า แม่รีดผ้า อีกหนึ่งรอบนะคะ แม่รีดผ้า น้องมีดินสอ อีกหนึ่งรอบนะคะ น้องมีดินสอ
พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย